เหงียนถึงกับขึ้นฮ่องกงบอกทีมชาติไทยโหดกว่าเวียดนามเยอะ ด้านชนาธิปความมั่นใจเริ่มกลับมา หลังจากนี้บอกเลยเดือดแน่ ขณะที่ธีรศิลป์ยิงแซงรูนี่ชิรูเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้ไปเก็บตกควันหลงของทีมชาติไทย ในการลงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมิถุนายนกันหน่อยนะครับ เกมแรกเนี่ยเสมอไต้หวันไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง เป็นเกมที่มาโนโพกิ้งโดนวิจารณ์หนักในเรื่องของแท็กติก แล้วก็ระบบการเล่นนะครับที่โอ้โหดูแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะแล้วก็เสมอไต้หวันไป สองต่อ สอง แต่หลังจบเกมไต้หวันเนี่ยมาโนโพกิ้งก็ก็ยอมแล้วว่าเขาผิดพลาดใช่ไหมแล้วก็พยายามจะปรับปรุงแก้ไขซึ่งในเกมกับฮ่องกงที่ทีมชาติไทยเอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เนี่ยต้องยอมแล้วว่าได้เห็นถึงถึงความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบวิธีการเล่นนะครับจาก สี่ สี่ สอง กลับมาใช้เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ไม่ต้องคิดเยอะแล้วใช้สุภโชคไปเป็นปีกซ้ายชนรงค์ลงมาเป็นปีกขวาชนาธิปตัวรุกพี่มุ้ยธีรศิลป์หน้าเป้าซึ่งแน่นอนนะครับนักฟุตบอลไทยคุณภาพดีอยู่แล้วถ้าเกิดมีระบบและวิธีการเล่นที่เหมาะกับนักเตะสุดท้ายก็เกมดูดีขึ้นนะครับนัดเจอกับฮ่องกงเนี่ยครองบอลมีโอกาสจบสกอร์เยอะกว่าไต้หวันแล้วก็ที่สำคัญคือเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนบอลชาวไทยก็ชื่นชมนะเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเข้าทำในหลายๆจังหวะที่นักเตะเขาสร้างสรรค์เขา create มานะครับแต่มาโนโพกิ้งก็ยังต้องมีสิ่งที่ต้องต้องไปปรับไปแก้ให้กับทีมชาติไทยอีกเยอะโดยเรื่องของแท็กติกแล้วก็ระบบที่อาจจะต้องดีมากกว่าเดิมนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยหลังจบเกมที่ชนะฮ่องกงนะครับโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยทำเอาเวียดนามถึงกับหูผึ่งเหมือนกันนะครับเป็นเฮดโค้ชของฮ่องกงนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่ดูเขาคุมทีมข้างสนามเนี่ยแลดูเด็ดเผ็ดมันนะเป็นยอนอันเดอร์เซนนะครับเขาได้เปิดเผยหลังเกมที่เจอกับไทยแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับนัดเจอเวียดนามคือฮ่องกงเนี่ยอุ่นเครื่องกับไทยเล่นในบ้านแล้วเขาแพ้แล้วก็ไปเยือนเวียดนามแพ้ด้วยสกอร์เดียวกันศูนย์ประตูต่อหนึ่งโค้ชก็บอกเลยนะครับว่าเวียดนามกับไทยใครเก่งกว่ากันซึ่งเขาตอบเลยนะครับว่าสำหรับการเจอกันกับไทยและเวียดนามเนี่ยเขามองว่าฮ่องกงเจอปัญหาใหญ่กว่าเมื่อต้องเจอกับทีมชาติไทยฉะนั้นในความคิดของเขาไทยดีกว่าเวียดนามฮ่องกงมีพื้นที่เล่นขึ้นเกมบุกได้ง่ายแต่ก็มีหลายๆอย่างที่แตกต่างกันออกไปแต่ต้องยอมรับไทยมีคุณภาพดีกว่าเวียดนามโดยเฉพาะความสามารถนักเตะที่ดูดีแล้วก็จับยากนะครับ ส่วนคนไหนที่ฟอร์มดีที่สุดของทีมชาติไทยก็ตอบไม่ได้เพราะว่านักเตะทีมชาติไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมีทักษะเทคนิคที่ดีอย่างมากส่วนตัวเขาขอพูดแค่นี้เพราะเขาจะโฟกัสทีมชาติฮ่องกงเป็นหลักโอ้โหพอบทสัมภาษณ์นี้มารับรองนะครับทางฝั่งเวียดนามโดยเฉพาะคอมเมนต์ในโซเชียลเนี่ยเดือดใส่โค้ชอย่างยอนแอนเดอร์เซนยับเลยนะครับก็อย่างที่บอกว่าไทยกับเวียดนามเราเนี่ยเป็นคู่รักคู่แค้นกันอยู่แล้วนะเออนะก็ต่างคนต่างมีดีคนละแบบแล้วกัน จากนั้นเนี่ย ไปพูดถึงเรื่องราวของเกมที่เจอกับฮ่องกงกันหน่อยคุณผู้ชมชอบนักเตะคนไหนกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับในเกมชนะฮ่องกงแน่นอนครับหลายคนก็ต้องชื่นชมพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ ยิงเฉียบคมมากนะครับลูกประตูชัยหลุดไปยิงด้วยเท้าขวา น้องหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วที่โหเมื่อวานนี้ก็เด่นนะครับจังหวะการตัดเข้าในแล้วก็จ่าย killer pass ให้กับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาชาญณรงค์เนี่ยผมมองว่าถึงเวลาที่เขาจะเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้แล้วประสบการณ์กับชลบุรีเล่นกับตัวหลักแล้วก็ที่สำคัญคือไปเล่นฟุตบอลในลีกสเปนมาด้วยนะครับอีกหนึ่งคนที่ต้องพูดถึงกันเลยเมื่อวานนี้ผมดูเขาแบบเต็มๆ คือพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับอย่างที่ทราบพี่เจในเกมกับไต้หวันเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นชนาธิปแต่ความมั่นใจอาจจะยังไม่กลับมาจังหวะการลากเลื้อยหรือจังหวะการจ่าย killer pass อาจจะยังไม่อาจจะยังไม่ได้แบบโหดเหมือนเมื่อก่อนแต่เกมเจอกับฮ่องกงเนี่ยหลังจากที่ได้กลับมาเล่นได้เจอไต้หวันได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดและสานต่อนะเจอกับฮ่องกงเนี่ยปรากฏว่าโหเมื่อวานนี้พี่เจชนาธิป เล่นได้สะเดาเหมือนกันนะโดยเฉพาะจังหวะลากเลื้อยเนี่ยคนชมพี่เจเยอะมากเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะจังหวะที่เขาโดนนักเตะฮ่องกงเบียดกระแทก แต่เขาไม่ล้มพุ่งไปต่อแล้วก็มีหลายจังหวะที่ทำเอานักเตะฮ่องกงเนี่ยปวดหัวกระชากและช็อตที่ที่ฮิตมากใน TikTok ตอนนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ไปคือช็อตที่เขาโดนนักเตะฮ่องกงเข้ามาเบียดสองคน แต่เขาก็โชว์เดาะบอลแล้วก็จ่ายเพื่อนร่วมทีมอ่ะเอ้ยช็อตนั้นก็เท่มากเลยนะเป็นผมมองว่าคือเขาอาจจะยังไม่ได้ใช่พี่เจชนาธิปในร่างแบบทองขนาดนั้นแบบ สองสาม ปีก่อนที่พลิกหายพลิกหายแต่ผมเห็นเลยว่าเฮ้ยพอเขาได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดได้มีอิสระในการทำเกมรุกได้ได้มีโอกาสเล่นเต็มๆอ่ะ โหเขาก็หายที่อยากจะลงเล่นและเขายังคงเป็นชนาธิปที่มีทักษะและ basic ที่ดีหนึ่งต่อหนึ่งสามารถผ่านได้ตลอดผมว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดพี่เจชนาธิปได้โอกาสลงสนาม ต่อเนื่องอ่ะเขาจะกลับมาโหดได้เหมือนเดิมแน่นอนผมบอกเลยถึงแม้จะกลับไทยมากับ บี จี เนี่ยผมว่าถ้าได้ลงเล่นต่อคือตอนนี้พี่เจชนาธิปต้องการเกมลงเล่นให้เยอะที่สุดยิ่งได้ลงเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะคุณก็ดูดิทักษะความสามารถเฉพาะตัวของเขา first touch หรือ หูตาไวจ่ายบอลเร็วเขามีหมดแล้วเพียงแค่ความมั่นใจของเขามันหายไปเพราะว่าไปอยู่กับฟอนตาเล่เขาไม่ค่อยได้รับอิสระแต่ตอนนี้เขามีอิสระแล้วดีขึ้นมากแล้วผมว่าถ้าเกิดพี่เจชนาธิปกลับมาเป็นพี่เจชนาธิปคนเดิมแบบโอ้โหแบบเมื่อก่อนได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าทีมชาติไทยจะได้ประโยชน์มากแล้วผมเชื่อว่าเขาจะกลับมาได้ด้วยเพราะว่าพอได้รับอิสระในการเล่นคุณภาพของพี่เจชนาธิปเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเขาโหดแค่ไหนนะครับ นอกจากพี่เจชนาธิปแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าสร้างสถิติสุดยอดอย่างต่อเนื่องนะคือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับนี่ก็ยิ่งแก่ยิ่งเก๋ายิ่งเล่นยิ่งเก่งนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปาดเปรียวเหมือนสมัยก่อนแต่จังหวะจบสกอร์เนี่ยมงไปชนเสายิงเข้าประตูได้ ล่าสุดพี่มุ้ยยิงในนามทีมชาติไปเนี่ย ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ โอ้โหยิงกระจุยแล้วนะ ห้าสิบสี่ประตูแล้วนะครับ จากสถิติเนี่ยพอพี่มุ้ยยิงประตูได้ห้าสิบสี่ประตูเนี่ยในเกมระดับทีมชาติไทยนะที่เป็นเอแมตช์เป็นแบบที่เป็นอย่างเป็นทางการเนี่ย ทำให้พี่มุ้ยเนี่ยเรียกได้ว่าแซงบรรดานักเตะระดับโลกอันนี้เป็นสถิตินะ คือ เวลูนี่เนี่ย อดีตศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษเนี่ยยิงไปห้าสิบสามลูกชิรูยิงไปห้าสิบสามลูกเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้พี่มุ้ยยิงไปห้าสิบสี่ก็จะแซงนักเตะเหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญคือพี่มุ้ยยังมีลุ้นแซงในส่วนของสถิติทีมชาตินะ ลุ้นแซงฟันดี้อามัดตำนานกองหน้าทีมชาติสิงคโปร์แล้วก็อิสวาดีไอดิส ของอินโดนีเซียก็มีสิทธิ์แซงนะครับก็รอดูว่าสุดท้ายแล้วพี่มุ้ยจะไปจบที่กี่ประตูสำหรับทีมชาติไทย ก็เรียกได้ว่าโอ้โหเขาก็ สามสิบห้าเลยใช่ไหมผมว่าพี่มุ้ยกับทีมชาติไทยเนี่ยหลังจบเอเชียนคัพเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนถ่ายก็เป็นไปได้นะครับรอดูแล้วกันแต่สุดท้ายผมบอกเลยทีมชาติไทยก็ยังคงต้องการพี่มุ้ยนะการครองบอลจังหวะจบสกอร์ยังคงเก่งและดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของมาโน่โพกิ้งกันหน่อยจากการที่ชนะฮ่องกงในเกมล่าสุดหลังจบเกมมาโน่ประกาศชัดเจนเลยนะครับว่า ชื่นชมว่านักเตะทำได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ไม่พลาดเหมือนเกมที่ผ่านมาเขาบอกว่าการอุ่นเครื่องสองนัดได้ลองนักเตะได้ลองทีมถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็ยังมีเกมให้ทดสอบอีกครั้งคือในช่วงเดือนกันยายนที่เป็นคิงคัพแล้วก็เดือนตุลาคมที่ไปยุโรปซึ่งในฟุตบอลระดับเอเชียนคัพเนี่ยเขาตั้งเป้าต้องผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้อันนี้เป็นคำพูดของมาโน่โพกิ้งนะครับสถิติของมาโน่โพกิ้งนะครับในการคุมทีมชาติไทย ช่วง FIFA Day เนี่ยถือว่าเกมรุกยังใช้ได้อยู่นะครับ เล่น FIFA Day ไปทั้งสิ้นสิบสองนัดเนี่ยมาโน่พาทีมชาติไทยชนะไปหก เสมอสองและแพ้สี่ยิงประตูคู่แข่งได้สิบแปดลูกและเสียไปสิบสองประตูด้วยกันนะครับคือปัญหาเดียวของมาโน่ตอนเนี้ย คือเรื่องของการเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีแล้วก็แท็กติกวิธีการผมมองว่ามาโน่ต้องหาอะไรใหม่ๆให้กับนักฟุตบอลไทยเรามากกว่านี้นะ ผมว่าถ้าเกิดมีแท็กติกที่ดีให้กับทีมชาติไทยได้มากขึ้นน่ะผมว่าทีมชาติไทยชุดนี้อย่างที่บอกว่าแต่ละคนฝีเท้าเขามีความสามารถกันอยู่แล้วแต่เพียงว่าบางแท็กติกของมาโน่เนี่ยมันไปจำกัดผู้เล่นบางคนนะครับก็ลองใช้ผู้เล่นให้ถูกฝาถูกตัวเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยน่าจะได้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งคือ King Cup เดือนกันยายนเลยนะติดตามกันน่าจะไปแข่งขันกันที่จังหวัดเชียงใหม่น่าไปดูมากหลังจากนี้ก็มาโฟกัสสโมสรไทยในการไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ลุ้นนักเตะไทยในการค้าแข้งต่างประเทศแล้วก็ให้กำลังใจ บรรดานักฟุตบอลไทยที่ไปค้าแข้งต่างประเทศอย่างที่บอกนะครับก็รอติดตามเป็นไงบ้างเกมเมื่อวานนี้คุณผู้ชมชอบใครกันบ้างคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยผมเนี่ยชอบหลายคนเลยฟอร์มดีอย่างเอเลียสดอลเลาะเนี่ย ลงมาก็สร้างความแตกต่างได้เหมือนกันลูกกลางอากาศก็เก็บได้หมด ฉัตรชัยบุตรพรหม แสดงเห็นว่าเขายังคงนิ่งแล้วก็ดีพอสำหรับในการเป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยนะครับ พี่ตังเต้พิธิวัฒน์โอเคเลยเป็นเกมที่ชนะก็มีความสุขก็เรียกได้ว่าต้องชื่นชมนะครับพอบอลชนะแล้วแล้วก็มาหาข้อผิดพลาดแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ในช่องต้องซุยขอบคุณทุกการรับชมนะครับถึงแม้ว่าทีมชาติไทยอาจจะยังไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดแล้วก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับอีกเยอะแต่ก็หวังว่าจะปรับให้ได้หวังว่ามาโน่จะบทเรียนต่างๆมาแก้ไขให้ได้จริงๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายก็ต้องน่าคุมต่อไปแหละ เพราะมันยังไม่มีวี่แววที่จะเขาจะไปเลยเพราะเขาอย่างที่บอกเขาขอโฟกัสเอเชียนคัพอ่ะก็รอดูอยากให้มาโน่ปรับแก้ตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้คลิปนี้ประมาณนี้ในช่องต้องซุยนะครับขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ